ดีค่ะ เช้านี้ยังอยู่ที่ Liverpool เนาะ อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ วันนี้ สามสิบสาม ดีกรีนะ ร้อนที่สุดนะคะ ร้อนที่สุดเท่ากับอ่ามิดแลนด์แล้วก็ลอนดอนนะคะวันนี้ นี่คือสถาปัตยกรรมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นางทาสก็จะกลับแล้วเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวงามๆให้ดูนะคะ อ่า เมื่อวานนี้ไป Liverpool Stadium เนาะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะ แต่ไม่กล้าลงกลัวจะโดนลิขสิทธิ์เขาอะค่ะ สามีท้วงไว้ก็เลยโอ้ไม่ต้อง ตอนแรกจะอัปโหลดแล้วเนาะ แต่เขาบอกว่า เฮ้ย you sure หรอ อะไรเงี้ย ก็เลยไม่กล้านะคะ อ่า เดี๋ยวแต่วันเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆ ให้ชมเนาะ สถาปัตยกรรมงดงามนะคะ Liverpool เสาเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ก็เป็นถนนแล้วก็ อ่า ที่ที่ อะไรคะ วง The Beatles นะคะ มาเล่นแบบที่นี่สังเกตว่า อ่า ก้อนอิฐนี่ก็จะเป็นรอยสลักเนาะนะคะรอยสลัก อ๋อ ศิลปะนะคะ คลิป Liverpool ก็เป็นอันว่าจบแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว ค่ะ วันนี้ไม่ได้สาระอะไรเลยค่ะ คุณสา คุณสาพาไปดื่ม อ๋อ ค่ะ แต่ได้ความดังกลับไปนะคะ กลับไปแบ็คฮูยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บายค่ะ